มาทำอะไรครับวันนี้
ผมพาน้องมาจากเชียงใหม่
สวัสดีครับ
เออเชียงใหม่
น้อง น้องกาโน่เป็นดีเจอยู่เชียงใหม่ครับแล้วก็พอดีมาเยี่ยมผมก็เลยพามากินข้าว
อ๋อ มาแดกครับ
มาแดกข้าวครับผม
ต้องใช้คำว่าแดกเลยครับ
ใช่ครับ ต้องแดกครับถ้าไปกินไปกินที่อื่นครับ
คือกิน
ไปกินที่อื่นครับ
ที่นี่ต้องมาแดก
โอ้
โอเคขอโทษครับผม
ปัดเหงื่อเลยทีเดียว
นี่มากี่โมงครับนี่กี่โมง
โอ้เรามาตั้งแต่ช่วงประมาณสักหกโมงเช้าแล้วนะฮะ
ผม
ไม่
บ้า
มาถึงตอนนี้มาถึงฮะ
นี่นี่นี่บ่ายโมงหมดแล้วครับ
หมดละ
หมดแล้ว หมดจริงครับไม่ลองดูก่อนลองดูก่อน
ไปดูเลยฮะอันนี้ก็พอกินได้นะ
ครับผม
เหลือเหลือเนี่ย
นี่ยังมีอยู่นะครับพี่
ยังเหลือยังเหลือ
เหลือเฉพาะน้ำนะฮะ
บาง บางอย่างก็เหลือน้ำ
ยกให้แล้วยกให้แล้ว
ครับผม
บางอย่างก็เหลือน้ำ
ครับอันนี้ถือว่าเห็นแล้วก็ชื่นใจอันนี้เป็น หม่อมครับอันนี้เป็นอาหารในการแสดงหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับอาหารที่ขายอยู่นะครับ
ขายใช่ไหมครับผม
ที่ขายอยู่ที่ขายอยู่
แดกได้ครับแดกได้
แดกได้
ตามสบายเลยเดี๋ยวข้าวมาให้
คือเมนูเนี่ยมองจากสายตาตอนนี้เยอะมากๆจะหมดไหม
นี่ปลาช่อนแดดเดียวอันนี้มีไส้ของปลาช่อนพุงมันเนี่ย
ครับ
ทอดลงไปด้วย
นี่คือ รอ
เนี่ย
เมนูนี้ไม่มี
เนี่ยพุงพุง
ร้านอื่นไม่มีนะครับมีแต่ร้านนี้
มาตอนกินข้าว
เอาละครับ
เออมัน เราจะคุยอะไรไม่ได้เลยตอนกินข้าวเนี่ยขอเป็นไส้ปลาช่อนเหมือน
ไส้นี่อร่อยมากถือว่าเป็น
อืม
เนี่ยกล้องเยอะจังเลย
อันนี้อันนี้
เขินเขิน ผมเขินนะเนี่ยกล้องเยอะ
นี่นี่เขินนี่เขินแล้วเหรอฮะ
เขิน
ลูกค้าไม่ไม่ขาดสาย
ใช่ครับ
ผมอยู่ตรงนี้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
อ๋อเหรอ มาอยู่ทำอะไรครับ
นั่งรอทีมงาน
โอ้โห อ่าสำนึกไหมครับสำนึกไหมฮะ
เขานัดกี่โมงฮะเขานัดกี่โมงครับ
เขานัดบ่ายโมง
อ๋อ
แกไม่มา
มาสิบเอ็ดโมงมึงมาทำไม
เออ
คือจริงๆแล้วกะว่า น่าจะหาร้านยากแต่ว่า นี่ปากซอยนะครับ
ใช่ปากซอยมันเข้าได้สองทาง
พวกผมมาทางรามรามคำแหง
อ่ารามหกสิบ
รามหกสิบ
แล้วก็กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ด
ซอยเจ็ด
เข้าได้สองทาง
แล้วปกติลูกค้าที่มาเมนูไหนเป็นเมนูยอดฮิตสุดครับที่ร้าน
โอ้บอกไม่ได้ครับเพราะมันหมดทุกเมนู
ไอ้
ไม่ได้บอกว่าอร่อยทุกเมนูนะ
อ่า
ของอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็แล้วแต่นะครับ กินร้อยคนเนี่ยมันไม่ได้อร่อยร้อยคนหรอก
อืม
มันแล้วแต่ลิ้นลิ้นคนเรามันไม่มีกระดูกมันพลิกได้ตลอดแหละเหมือนคำพูดคนอ่ะวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้ก็พูด
อืม
อันนี้จะอันนี้กำลังจะว่าว่าใครป่ะ
อย่างได้ลิ้นเหมือนกัน ไม่ไม่ไม่
เหมือนผมอยู่กลางรับเต็มๆไงไม่รู้ฮะ
ฮัลโหลก็อร่อยนะ
ดูหมูดิครับดูชิ้นเนี่ย เวลาผมแดกผมก็แดกอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาทำขายก็ต้องทำขายอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันควรจะเป็นอย่างนั้นอืมเราแดกแบบไหนเราก็ขายแบบนั้น
อันนี้ผมชอบมากเลย กะหรี่กะหรี่
กะหรี่ครับกะหรี่ไทยครับ อร่อยที่สุดอร่อยที่สุดในโลกเคยเคยเคยกินไหมครับ
อืม อร่อยระเบิดอร่อยระเบิด กินบ่อยมาก
<laughs> กินหลังคอนเสิร์ตป่ะครับ
บางทีก็กินก่อนครับ
<laughs>
กินก่อน <laughs> จะได้มีแรงกิน ไม่เลยละ อืม
กะหรี่เนี่ยต้องกินกับน้ำจิ้มอูจาดนะครับ
อาจารย์ครับผม
อ๋ออาจารย์นี่มันถึงจะอร่อยกว่าลองดูฮะต้องใส่ถ้าใส่แล้วมันจะรสเปลี่ยนเลย
นี่ตรงนี้
อาจารย์เนี่ย
ใช่
อืม
อืม
ทำไมดูพี่สองคนมีความสุขเลยฮะ
กะหรี่เปลี่ยน
ใช่
จากแกงกะหรี่ธรรมดา
เป็น
เหนือข้าว เป็นกะหรี่ วี ไอ พี
อ๋อ
แต่อาจารย์เข้าไปมันรสชาติดีขึ้น
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้หมอมวาซาบให้คนหน่อย
เอาไหม
ฮะ
ส้ม เอาวาซาบิอ่ะอันเนี้ยมันเป็นสูตรน้ำจิ้ม วาซาบเนี่ยมันก็คือการเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับวาซาบิ มันจะทำให้รสชาติที่ต่างกว่าปกติที่เรากิน รายการไหนมาถ่ายที่เนี่ยต้องโดนหมด ต้องแดกวาซาบหมดครับ
โอ้ต้องแดกวาซาบนะครับผม
ก็
ใช่
อ่ะต้องกินกับ
จัดไป
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ
แดกกับกุ้งเลยครับนี่
โทษนะครับแค่กินแค่กิน
เดี๋ยว
ดูฮะ
ก็แค่กินก็สุดแล้วนะฮะ
กูเตรียมไข่พะโล้ไว้แล้ว เตรียมไข่พะโล้ไว้แล้ว
กลัวนี่หว่า อืม
โล่งดี
ใช่นี่เอาอร่อย
อืม
เนี่ย
อร่อยอร่อย
อ่ะเห็นไหม
ยังน้อยอยู่นะครับ
ใช่
ถือว่ายังไม่
อืมอืมอืม
ยังกลางๆอยู่
ยังฮะยังฮะไม่ได้
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาเพียวๆเลยไหมครับอ่ะลองดูครับอ่ะลองดูอ่ะนี่เพียวๆครับ
เฮ้ยแต่มันอร่อยจริง
เหมือนเหมือนหอมเหมือนหม่อมอยากแกล้งไงไม่รู้
ไม่มันเพียวอันนี้มันเป็นวาซาบิสดนะ
อ่า
เออมันไม่ใช่วาซาบิกระจอกนะใช่
มันอร่อยมันหอมมันหอมมันหอม
จะหาว่าผมไม่ใจนะครับผม
ครับ
อ่า
มาตั้งแต่เชียงใหม่แล้วก็กิน
อ่าเตรียม close up เลยครับ
กินไว้อย่างนั้น
close up ที่ตาฮะถอดแว่นเลยครับยัดเลยครับยัดเลย ห้ามคายนะครับอายเขา ล็อกก่อนล็อกไว้ก่อน เออเหอชื่นใจ <laughs> ดูตาฮะดูตาครับ
เหมือน
ดูตา
เวลาทานแล้วเนี่ยเวลาแดกแล้วเนี่ยรู้สึกว่า คิดถึงแม่มากอยากจะกลับไป
<laughs> ซึ้ง
อ้อมในอ้อมกอดอ้อมกอดแม่
ซึ้งซึ้ง
จี๊ดจ๊าดมากแต่รู้สึกว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับผมตอนนี้
จี๊ดจ๊าด เปิดแอร์ปะเนี่ย
เปิดครับ
ในในท้องผมร้อนมากเลยตอนนี้
ร้อนท้อง ร้อนไปถึงท้องอ่ะ
มึงก็ตักหมูเนี่ย
เจอแต่มัน
ทำไมกินคำเล็กจังเลยอ่ะ ไม่
ปกติหม่อม
ไม่สะใจเลยวะ
ปกติใช้เป็นหม่อมเป็นช้อน
เป็นทัพพีหรือว่าเป็น
ทัพพีใช่ป่ะฮะ
ได้ครับเอาไหมเอาทัพพีมาหน่อย
มึงได้มึงได้ทุกอย่างที่เนี่ย
ไป เอาครับเอาเอาเปลี่ยนช้อนครับ
มา
ก็ไหนๆมา exclusive นะครับเดินทางมาทั้งทีนะครับ
เดี๋ยวผมทำให้ดีกว่าผมทำให้ดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวผม
ขอเป็นแบบว่าเป็นคำเหมือน fusion food เหมือนอาหารแบบว่าที่เขาแต่ง
อ่าได้ได้ได้
เอาที่กินได้นะอ่า
สวยๆ ครับผม
เอาต้องกินได้สิ
อ่า
อย่าจะกินฮะต้องแดกได้เลยฮะ
ต้องกินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็
นี่นี่
ผมทำให้ดีกว่า
ครึ่งตัวเลยอ่ะ
ทั้งตัวเลยกินทั้งตัวเลย
หม่อมให้กับมือเลยนะครับวันนี้เป็นเกียรติมากนะครับ
อันนี้เราก็ใส่ข้าวหน่อย
ข้าว
แล้วก็ แล้วก็วาซาบไหม
วาซาบเลยครับ
วาซาบเลย
รสชาติแบบนี้
หนักๆเลยฮะมาถึงที่แล้วต้องแดกหนักๆเลยนะครับผมได้อยู่ฮะ
อ้าปากเลยครับ ใกล้ๆฮะอย่าคายนะครับอย่าคายนะครับ
ตลอดแล้วเข้าปากอ่ะ
อ่า เอากล้องซูมไหมยัง หนึ่งสองสามทางตรงไม่ต้องอ้อมนะครับเข้าไปเลย เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เดี๋ยว
อ้าวเข้าไปค่อยๆกระดึบเข้าไปครับค่อยๆกระดึบอย่าคายนะอย่าคายนะแพงนะกุ้งแพงนะกุ้งอินเดียนะเนี่ยค่อยๆกระดึบเข้าไปเอามือดันเข้าไปครับอย่าคายเออเข้าไป
กุ้งแม่น้ำคงคาด้วย
เข้าไปเอาอย่างนั้น นั่น โอ้โห
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับมือพี่ไว้จับมือพี่ไว้นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะ
หาย
คิดถึงแม่ไว้
หายใจลึกๆหายใจลึกๆเออมันอย่างนี้สิเรียกว่าแดก ฮะ อะไรนะ
อย่าเพิ่งถาม
อ๋อ
จริงๆแล้วโชคดีมากที่พี่เอาแกมา
ถ้าไม่งั้น
กูต้องกินกูต้องกิน
นี่ทุกคนกินตลอดเลยใช่ไหม จริงเขาบอกว่าคนเรานะครับผมควรจะได้ความเท่าเทียมกันนะพี่ คือมาถึงที่แล้ว
พี่ยอมอยู่จุดที่ต่ำกว่า
ครับโอ้คำคำพูดพี่นี่โอเคเลยนะฮะ
เพื่อเพื่อให้ทุกคนได้ อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดี
นี่เหมือนพี่พล save ตัวเองพอสมควรนะครับผม
เออ อย่าลืมอุจจาระนะครับ
อาจารย์ครับผม
อ๋อ
กินกะแหลกกะหรี่ดีกว่า
เออ
เดี๋ยวบอกว่ารสชาติอาหารของเขาคือจัดจ้าน
ใช่
หมายความว่าแสดงเป็นคนเป็นคนกินจัด
ผมก็
รสจัด
ผมก็กินหลายรสแหละครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะชอบที่มันแบบ ถึงเครื่องถึงเนื้อถึงหนังถึงแบบ
อ่า นี่คือ
แต่
นี่คือสไตล์ของนักชิมเลยเฮ้ยนี่อร่อยมาก
ปูนิ่มปูนิ่ม
มันเผ็ดแล้วมันมีรสชาติกลมกล่อม
อืม
ที่ผมกินมาเมื่อกี้มีเค็มมีเผ็ดแล้วก็หวานนี่เหมือนจะหน้าคนทำนะฮะ
ผมเหรอ
ครับผม หน้าหม่อมๆดูดูหวานหวานดีนะฮะ
นี่คิดอะไรกับกูป่ะครับเนี่ย ฮะ
ครับผม
อีกสักคำไหม
คำว่ารักนะครับ
ไม่แพ้คำทัพพีนะครับ
อย่างอย่างผมจริงๆบอกตรงๆว่าเคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยมากิน
ครับ ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าอร่อยยังไง พอมากินแล้วมันอร่อยแบบนี้อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันอร่อยจริงขนาดไหน มาลองชิมดูที่ที่ที่เด็ดเด็ดคือน้ำจิ้มเขาอ่ะผมตอนแรกผมกลัวนะ
วาซาบิ
วาซาบิพอใส่ลงไปแล้วมันเปลี่ยนรสชาติมันอร่อย
อืม ใช่
แหม
มันแบบ
ก็เราไม่ได้เต็มคำเมื่อกี้เราก็พูดได้เนาะ เต็มปากเลย
<laughs> จริงๆพี่พี่ก็พอจะแดกแบบนั้นได้อยู่แต่ว่า
คนอยากขออีกสักหนึ่งทัพพีครับ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
เอาเลยครับได้ครับ
ไม่แต่พี่ไม่เอาทัพพีเดียวกันทุกวันไม่เอา
อ่ะอ๋อ อ๋อไม่เอา
ไม่ได้ครับไม่ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนได้ครับมีหลายทัพพีครับ
เอาไว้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 ตักแกงนะกัน
อ๋อโอเคโอเค
มองเปิดนี้นานยัง
ห้าเดือน
ห้าเดือน
ใช่
ห้าเดือนซื้อตึกยี่สิบห้าล้านได้แล้วครับผม
น่าจะเกินนิดหน่อย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ผมนึกว่าหม่อมหม่อมจะตอบทอมๆนะฮะเอาไปอีกรอบเลยโอ้โหธรรมดาที่ไหนฮะ
ผมมีสาขาสองแล้ว
สาขาสองที่ไหนครับ
ไชน่าทาวน์ศาลายาครับ
อ๋อ ศาลายาไปทางนครปฐม่
อาใช่
ที่เป็นเมืองจีนอยู่ตรงนั้นนะฮะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ครับผมไม่ไม่มีวันหยุดใช่ไหมครับ
หยุดวันจันทร์ครับ
อยู่วันจันทร์ใครใครที่จะมาทานก็ดูวันเวลาให้ดีแปดโมงเช้าถึง
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น อ้าวแล้วเมื่อกี้บ่ายโมงของจะหมดอยู่แล้วอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ครับมาช้าเอง
มาช้านะครับแล้วหกโมงเย็นก็ไม่ต้องแดกนะครับผม
ก็ไม่ต้องแดกเพราะมันไม่มี ไม่มันจะมีหลังจากเขาพวกเมนูข้าวแกงหมดเราก็จะมีพวกเมนูตามสั่ง
อื
เป็นพวกอาหารตามสั่งข้าวราดมันกุ้ง
ม ยังยังมียังยังมีอาหารให้อยู่
เออ หลังจากที่ครัวเราว่างแล้ว
ครับครับ
เออเราถึงจะทำให้
อ๋อ
คือมาได้แดกแน่นอน
วันนี้ต้องขอบคุณ หม่อมมาก
ได้ครับ
ที่ให้พวกเราได้มาแดกที่ร้าน
ขอบคุณครับ
อร่อยมาก <coughs> อร่อยไหมล่ะเมื่อกี้
อร่อยมากครับอร่อยเลย
อีกสัก
มัน ครับ มันมันจะเป็นช็อตที่ผมจำประทับใจเลยฮะ
ติดตามพวกเราด้วย
ครับ
พลพลอร่อยเลยนะฮะก็พิมพ์เข้าไปเหมือนกันก็จะเจอพลพลอร่อยเลยแล้วก็ไปติดตามที่
พลพลอร่อยเลย
channel นะครับของสมอ เจอสมออร่อยเสมอนะครับแล้วก็แล้วอย่าลืมสับตะไคร้ด้วย
ครับผมถ้าสับไม่ได้ก็ปักไปเลยนะฮะ
Subscribe Subscribe
กดปุ่มนั่นแหละฮะติดตามมาได้ครับผม
ครับแล้วก็แชร์วนไปให้เพื่อนๆดูว่าเราไปเจออาหารอร่อยที่ไหนเราจะพาไปกินนะครับแล้วก็เออ
อ่า
ช่องช่องช่อง
อ๋อผมผม
ฝาก channel ของหม่อมครับ
ก็หม่อมถนัดแดกแล้วครับพิมพ์ไปครับเจอหมดอะพิมพ์ที่ไหนก็เจอแล้วกันพูดง่าย
เจอหมดเลยไปพิมพ์ในวัด
อ่า
ๆก็ก็แล้ว
ก็เจอในวัด
ก็แล้วแต่มึงฮะ
ก็แล้วแต่มึงฮะ
มาออกมาออกช่องผมด้วยก็ได้นะครับ
นี่นา ไปที่ไปที่ไปที่เฮ้ยเดี๋ยววันหน้าผมไปกินข้าวด้วย
อ่า ได้ครับ
เฮ้ยผมผมไปแดกข้าวด้วย
อ่าได้ได้
พูดผิดแล้ว เพราะว่าในชีวิตไม่ค่อยพูดคำว่าแดกเท่าไหร่
ทำไมฮะ
พูดแต่ว่ายัดยัด
โอ้โห
หนักกว่ากูอีก
<laughs>
อ่ามีใบให้ด้วย นี่เป็นรายการแรกที่กล้าให้นะครับ
แล้วก็กล้ารับด้วย
หน้าด้านครับ ใครให้ก็เอาครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ใช่ครับพี่ แหม นี่
วันนี้ขอบคุณ หม่อมถนัดแดกนะฮะที่พวกเราได้มาพาเพื่อนๆมา ชิมอาหารที่นี่แนะนำเรื่องรสชาตินะฮะที่นี่รสชาติเขาเข้มข้นและอร่อยเพราะเขาเป็นคนชิมอาหารนะเขาจะต้องทำอาหารของร้านเขาให้อร่อยเพื่อให้ทุกคนได้กินอร่อยเหมือนที่เขาไปชิมมา อันนั้นเป็นคอนเซ็ปต์เขาเลย
ไม่มีเหงื่อนะฮะ
เมื่อกี้คำคำไอ้เฮียนี่เฮียอะไรวะอยู่ใน
หม่อม
ครับ
กระเป๋ากูไอ้
อะไรฮะตกลง
ไวเลส
ครับผม
โถ่เอ้ย
เกือบขยับเกือบขยำทิ้งแล้วนะฮะ
ปกติ ไม่ เฮ้ยคำคำเฮ้ยอะไรวะ
นี่ก็เอ๊ะ
ใครแกล้งวะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้ากูมาบ้านไม่ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮีย เออ เออปกติมันไม่เคยมี แปลกไงแปลกมือคำ